แอฟ ทักษอรโดนทักชุดที่ใส่ไปงานแต่งชมพู่ก่อนบ่าย นับถือใจแม่จริงๆสำหรับสาวแอฟ ทักษอรดาราสาวสุดสตรอง คุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่ บอกเลยว่านับวันคุณแม่แอฟก็ยิ่งสวยขึ้นทุกวันเลยละจ้า ล่าสุดก็ได้ไปออร่าเฉิดฉายในงานแต่งของชมพู่ก่อนบ่าย ออร่าสวยสูสีเจ้าสาวเลยทีเดียว ในงานแต่งของทันสิตา สุวัชลาธนากิจ หรือที่รู้จักกันในชื่อชมพู่ก่อนบ่าย นักแสดงตลกหญิงชื่อดัง ล่าสุดก็ได้จูงมือแฟนหนุ่ม เข้าพิธีวิวาห์แล้ว หลังจากคบหาดูใจกันมากกว่า 4 ปี ในงานมีเพื่อนร่วมวงการมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย รวมถึงแอฟ ทักษอร คุณแม่แอฟ ทักษอรได้โพสต์รูปอวยพร ชมพู่ก่อนบ่ายผ่าน IG ของเธอว่ายินดีด้วยอีกครั้งค่ะ เจ้าสาวคนสวย โดยบรรดาแฟนคลับต่างก็เข้ามาชมความงามของแม่แอฟ ชื่นชมที่แต่งตัวเรียบร้อยมิดชิด และไม่แย่งซีนเจ้าสาว อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม .com จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า